คลิปนี้มารีวิว POCO F5 หลังจากการใช้งานมาเกือบๆ 5 เดือนนะครับทั้งด้านการใช้งานทั่วไป แล้วก็ด้านที่หลายๆคนอยากรู้คือด้านการเล่นเกมนะครับแล้วก็บอกก่อนนะครับวันที่ 11 เดือน 11 นี้นะครับมีลดราคานะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับคือลดเยอะมากๆนะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็เอาราคาวันโปรมาฝากนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรุ่น POCO นะครับหลายๆรุ่นเลยนะแล้วก็มี POCO F5 นะครับที่ผมรีวิวในคลิปนี้เนี่ยราคาเหลืออยู่ 7,990 นะครับแต่ราคานี้เนี่ยอาจจะกดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเก็บโค้ดให้ทันนะแล้วก็ซื้อที่ Lazada นะครับในวันที่ 11 เดือน 11 นี้นะครับเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2เท่านั้นนะครับก็เป็นวันที่ 11 วันเดียวนะครับส่วนถ้าใครไม่ทันโค้ดลดเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะครับส่วนตัวในรูปนะครับมันเป็นโค้ดลด 2,500 นะครับซึ่งต้องแย่งกันเก็บนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีเวลาเก็บอยู่นะครับก็สามารถไปเก็บกันได้เลย แล้วก็ถ้าใครจะติดตามเพิ่มเติมนะครับก็มาติดตามได้ที่อันนี้เลยนะครับโอเคอันดับแรกเลยนะครับวัสดุนะครับตัวเครื่องเนี่ยด้านหลังนะครับแล้วก็เฟรมเครื่องนะครับทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองเคาะดูนะ เนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับสีที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสีขาวนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีลวดลายนะครับแตกต่างจากสีอื่นด้วยนะเพราะว่าสีขาวเนี่ยจะเป็นสีพิเศษนะครับที่มีลวดลายด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ยออกฟ้าๆนิดนึงนะครับนี่เวลาเราหันไปอย่างนี้ก็จะมี ลวดลายนิดนึงนะครับสีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าสวยที่สุดแล้วนะครับใน3สีเลยนะที่มีตัวเลือกให้เลือกนะครับโดยฝาหลังเนี่ยมีความโค้งเล็กน้อยนะครับจะเป็นแบบโค้งแล้วก็ปึ๊บตรงไปเลยนะครับแล้วก็โค้งลงนะครับเวลาจับเนี่ยก็จับถือได้นะครับแต่ว่าอาจจะดูไม่เรียบหรูสักเท่าไหร่นะครับมาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับด้านบนเลยนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นช่องหูฟังนะครับ 3.5 นะครับมีมาให้นะครับสำหรับคนที่อยากต่อหูฟังนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นลำโพงนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับแล้วก็ IR Blaster นะครับด้านข้างเครื่องนะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็แกนนิ้วนะครับนี่มีมาให้นะครับด้านข้างเครื่องนะครับแล้วก็เป็นปุ่ม power ภายในตัวนะครับสแกนนิ้วเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับสแกนปุ๊บมาปั๊บเลยนะ เร็วมากๆนะครับแต่ถ้ามือเรามีเหงื่อเนี่ยมันก็สแกนยากนิดนึงนะครับนี่อันนี้คือแบบ ติดตลอดนะครับนี่ไงสแกนนิ้วเนี่ยถือว่ารวดเร็วดีนะครับต่อมาครับด้านล่างเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับใส่ได้2ซิมนะแล้วก็เป็นไมโครโฟนอีก1ตัวนะครับอันนี้เป็นช่องชาร์จนะครับอันนี้เป็นลำโพงอีก1ตัวนะครับเป็นลำโพงคู่นั่นเองนะครับตัวนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับด้านหลังเครื่องนะครับก็จะเป็นโมดูลกล้องนะครับออกแบบมาได้สวยดีนะน้ำหนักรวมของ POCO F5 นะครับอยู่ที่181 กรัมนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่เบามากๆนะครับแบบจับครั้งแรกก็คือรู้เลยนะครับว่าเบามากนะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางเลยนะครับเหมาะแก่การใช้งานเลยนะต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องหน้าจอกันนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ AMOLED 68 พันล้านสีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ Touch Sampling Rate อยู่ที่ 240 Hz นะ ความสว่างสูงสุดที่เครื่องนี้ทำได้นะครับอยู่ที่ 1,000 nit นะครับ การใช้งานดูหนังดู YouTube นะครับ เป็นจอที่เทพมากๆนะครับใน rate ราคานี้นะ คมชัดสีสันอะไรเนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นจอ 68 พันล้านสีนะครับ แล้วก็จอตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ refresh rate นะครับ 120 Hz นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือก refresh rate เท่าไหร่นะครับ หรือเราจะใช้ refresh rate แบบ adaptive ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการปรับ refresh rate ตามการใช้งานนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ถ้าใครเลือกเป็น 120 Hz เนี่ยก็จะกินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเรื่องความสว่าง 1,000 nit เนี่ยเวลาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่สามารถมองเห็นได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่อง CPU Snapdragon 7 Plus Gen 2 กันนะครับ เป็น CPU ที่แรงมากๆนะครับใน rate ราคานี้นะ คือคะแนน AnTuTu เนี่ยที่ผม test ได้นะครับ อยู่ที่1,100,000 กว่าคะแนนนะครับCPU ตัวนี้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดู YouTube TikTok อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยมี 12 จิกนะครับ คือสลับแอปลื่นๆเลยนะครับ ไม่หน่วงเลยนะ เรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันไหวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันนะครับ เรื่องการเล่นเกมเนี่ย CPU Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับ สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆนะครับ ในการตั้งค่าระดับสูงและสูงมากในบางเกมนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูเกมกันนะครับ ว่าเกมเนี่ยมันเปิดกราฟิกได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ การเล่นเกมเนี่ย FPS เป็นยังไงบ้างนะครับ ความร้อนเป็นยังไงนะ มาดูกันนะครับ อันแรกนะครับมาอยู่กับเกม ROV นะครับ สามารถตั้งค่าได้สูงสุดเท่าที่เครื่องทำได้เลยนะครับ ก็คือปรับสุดเปิด 60 FPS นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิด 120 FPS ได้นะครับในตอนนี้นะ สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยนะครับในโหมด 5v5 นะครับ ตอนบวกเนี่ยก็ไม่มีอาการ FPS ร่วงหรือว่า FPS drop เลยนะครับ ความร้อนเนี่ยอยู่ประมาณ 38-40 องศานะครับ อีก map หนึ่งนะครับก็คือ map 10v10 เนี่ยก็อาจจะมีบางช่วงนะครับที่บวกแบบคนเยอะๆมากๆนะครับ ก็จะมี FPS ร่วงนะครับเป็นบางช่วงนะ เกมต่อมานะครับเกม PUBG Mobile นะครับ เกมนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้อยู่ที่ 90 frame rate นะครับ เปิด 90 FPS ได้นะครับ เล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ FPS เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 90 ถึง 60 เฟรมนะครับ เวลาเราเล่นไปนานๆนะ แต่ถ้าเราเล่นแบบตา 2 ตาเนี่ย FPS ก็อยู่ประมาณ 90 ถึง 70 นะครับ เฉลี่ยประมาณนี้นะครับผม เกมต่อมานะครับเป็นเกม Call of Duty Mobile นะครับ เกมนี้ก็สามารถเปิด 90 FPS ได้เช่นกันนะครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ FPS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 FPS ถึง 70 FPS นะครับ จากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะ ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ FPS drop ไปนะครับ เพราะว่าเครื่องร้อนนะ โหมดที่ผมเล่นเนี่ยคือโหมด Multiplayer นะครับ ต่อมาครับเกมมาใหม่นะครับ อย่างเกม Arena Breakout นะครับ เกมนี้เนี่ยตอนนี้อัปเดตมาใหม่นะครับ สามารถเปิดได้ทั้ง 90 แล้วก็ 120 frame rate นะครับ ผล test ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือการ test 120 frame rate นะครับ frame rate เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 120ถึง70 frame rate นะครับ ถ้าเล่นไปสักพักเนี่ย FPS มันจะล็อกที่ 60 นะครับ เราก็สามารถตั้งค่านะครับในเกมเนี่ยทีแรกเนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่ 120 ใช่ไหมเราก็จะตั้งให้มันเป็น 60 นะครับแล้วเราก็กดไป 120 ใหม่นะครับ FPS มันก็ขึ้นมานะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ เพราะว่าตัว Realme GT Neo 5 SE เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็แก้ด้วยการตั้งค่าแล้วก็ตั้งค่าใหม่นะครับ มันก็กลับมา 120 นะครับ จะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ประมาณ 43 องศานะครับ จากการที่ผมได้ไปลองเล่นมานะ ก็สามารถไปดูได้ที่คลิป test เกมเลยนะครับผม เกมสุดท้ายนะครับจะพลาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเกม Genshin Impact นะครับ ผมก็ได้ทำการปรับสุดนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ก็เวลาหันหน้าจอไปมาเนี่ยก็จะมีแบบกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะครับที่เกมนี้ทำได้นะครับ อยู่ที่ 44 องศานะครับ จาก Poco F5 นะครับที่ได้ไปลอง test มานะ ก็สรุปให้นะครับการเล่นเกมนะครับกับ CPU Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับ เล่นเกมเบาๆนะครับ อย่างเช่นเกม ROV เนี่ยอุณหภูมินะครับจะอยู่ประมาณ 38-40 องศานะครับ แต่ถ้าเป็นเกมหนักนะครับ อย่างเช่น Genshin Arena Breakout นะครับ อุณหภูมิจะแตะประมาณ 40-44 องศานะครับ ก็การเล่นเกมเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ใช้พัดลมเล่นเกมนะ มันจะทำให้ FPS เราเนี่ยนิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับพัดลมเนี่ยจะช่วยระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ทำให้ FPS เรานิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับกับการเล่นเกมของ Poco F5 นะครับทำได้ดีเลย ต่อมานะครับเรื่องกล้องเนี่ยสำหรับ Poco F5 แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องกันมากนะครับ แต่ก็จะมาบอกสเปคกันนะครับ มาดูสเปคกล้องกันก่อนนะครับ สเปคกล้องหลังเนี่ยเลนส์หลักนะครับ 64 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro นะครับ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 fps นะครับลืมบอกไปนะครับ ตัวเลนส์หลักเนี่ยมีกันสั่นแบบ OIS มาให้ด้วยนะ ต่อมานะครับกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถอัดวิดีโอสูงสุดได้อยู่ที่ Full HD 60 frame rate นะครับ อันนี้เป็นการอัดวิดีโอแบบลื่นมากๆนะครับผมก็มีรูปภาพบางส่วนแล้วก็วิดีโอบางส่วนมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สามารถรับชมกันได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับ บวกกันสั่น OIS นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะ อันนี้คุณภาพเป็น 4K 30 frame rate นะครับ แล้วก็ลองเสียงไมค์ไปด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเดินแรงอยู่นะ ถือว่านิ่งเลยนะครับ ไป เดินให้ดูประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสวนของผมเองนะครับ ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ที่สามารถกดเปิดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะนิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ดูดิ นิ่งมากนะครับ ลองหมุนเร็วๆดูนะครับ ไป ลองเดินดูนะครับ อันนี้ เนี่ย ดูดิ นิ่งแบบ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่เนี้ยข้อเสียก็คือจะเป็นความละเอียดวิดีโออยู่ที่ Full HD 30 เฟรมนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นิ่งมาก กล้องก็ใช้ได้นะครับ ไปประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูรูปภาพแล้วก็วิดีโอกันบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้นะครับ ในเรทราคาประมาณนี้นะก็ไม่ได้เน้นกล้องสวยอะไรมากมายนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเกมเทอร์โบกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีโหมดเกมมาให้นะครับ จะเรียกว่าเกมเทอร์โบนะ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ หรือว่าเผลอไปลบออกจากหน้าจอนะครับ ให้เรามาที่แอปความปลอดภัยตัวนี้นะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ เราก็จะเจอกับเกมเทอร์โบตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนี่ครับ เราก็จะสามารถเลือกเกมได้นะครับ ว่าเราจะเอาเกมอะไรนะครับ ในการเริ่มต้นเล่นนะ นี่ตรงนี้ครับก็สามารถตั้งแบบ Advanced ได้นะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นมาครับ จะเป็นการตั้งค่า GPU นะครับ ตัวนี้นี่ครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาแบบประหยัดพลังงาน สมดุลคุณภาพสูงนะครับ หรือว่ากำหนดเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาพรวมนะครับ นี่อันนี้เป็นโหมดโปรนะครับ นี่ครับ ความไวนะครับในการแตะนะครับ ก็มีมาให้นะ มาครับ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการเปิดกันนะครับ ว่าเกมเทอร์โบเนี่ยเปิดยังไงนะครับ เวลาเราใช้ครั้งแรกเนี่ยเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับ มันจะมีให้ปัดออกมานะครับ ก็ปัดอย่างนี้เลย เมื่อเราปัดออกมานะครับ ก็จะมีตัวให้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะ นี่กดเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตรงด้านข้างนะครับ ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ที่จะทำเป็นหน้าต่างลอยได้นะ เราก็กดออกมาครับ นี่เป็นแอปข้อความนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถกดแถบข้างๆนะครับ ออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นแอปที่รับรองนะครับ ถ้าแอปไหนไม่รับรองเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นนะครับผม และวิธีการปิดเนี่ยก็ลากขึ้นนี่ครับ ปัดทิ้งไปเลยนะครับ หายไปแล้วนะต่อมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการล้างหน่วยความจำ ตรงนี้ครับก็จะเป็นการปิดต่างๆนะครับ ปิดการแจ้งเตือนนะครับ แคปภาพหน้าจอนะครับ สามารถทำได้ในนี้เลย บันทึกหน้าจอ การแชร์ภาพขึ้นหน้าจอนะครับ แล้วก็มีการสลับซิมนะครับ Wi-Fi อะไรมีมาให้หมดเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของเกมเทโบเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับ อันนี้ทำได้ทุกเกมเลยนะสำหรับเกมที่มีไมค์นะครับ ที่เปิดไมค์พูดกับเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นเสียงหุ่นยนต์แล้วกันนะเปิดเสียงมาครับ คือตัวนี้เนี่ยข้อดีนะครับ มัน test เสียงได้ด้วยนะครับ ก็ให้กดไป กดค้างครับ ฮัลโหล test เสียงหุ่นยนต์ทดสอบ 1 2 3 4 เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเอาเป็นเสียงชายเลย ฮัลโหล test เสียงชาย 1 2 3 4 5 6
ฮัลโหล test เสียงชาย 1 2 3 4 5 6
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ มีเสียงให้เลือกเล่นอยู่ประมาณ 6 เสียงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของลำโพงกันบ้างนะครับ ลำโพงตัวนี้เนี่ยเสียงดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ
Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงตัวนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองใช้งานดูนะครับประมาณ 5-6 เดือนนะครับที่ผ่านมานะเสียงอาจจะดูแห้งๆไปสักนิดนึงนะครับผมก็แก้ไขด้วยการเสียบหูฟังนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นหูฟังไร้สายนะครับก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับต่อมานะครับสำหรับการดูวิดีโอนะครับเราสามารถมาตั้งค่าเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยจะมีแบบคล้ายๆเกมเทเบิลนะครับออกมาอย่างนี้นะแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับจะเรียกว่ากล่องเครื่องมือวิดีโอนะครับสามารถบันทึกหน้าจอสามารถจับภาพนะครับฉายภาพหรือว่าเล่นเสียงวิดีโอนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการปรับรูปแบบนะครับของ Dolby Atmos นะครับผมกดเข้าไปนะนี่ครับก็สามารถ ปรับได้นะครับว่าเราจะเอาระดับไหนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรูปแบบนะครับในการเปลี่ยนภาพนะครับนี่เราจะเอาภาพแบบไหนนะสดใส HDR นะครับขาวดำนะครับภาพหน้าจอก็จะเปลี่ยนตามเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีการทำ2หน้าจอได้นะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับก็ให้เข้าไปที่แอปหนึ่งนะครับที่เราต้องการไว้นะผมเอาเป็น Facebook นะครับเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กดอย่างนี้ครับนี่กดค้างนะครับแบ่ง2หน้าจอนี้นะครับกดเข้าไปเรียบร้อยครับเป็น2หน้าจอให้แบบง่ายๆเลยนะครับก็สามารถแบ่งได้นะครับอาจจะไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นะครับได้ประมาณ2 step นะครับในการแบ่งหน้าจอนะก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้งานหน้าต่างลอยนะครับง่ายๆนะครับก็ปัดแอปขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดค้างครับกดตรงนี้ครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับหน้าต่างลอยตรงนี้อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิสระนิดนึงนะครับสามารถปรับขยายได้นะครับแบบที่เราต้องการเลยนะครับต่อมานะครับสำหรับ speed Wi-Fi 6 นะครับซึ่ง Wi-Fi 6 เนี่ย POCO นะครับก็ได้ให้มาตั้งแต่ POCO F3 POCO F4 แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Wi-Fi 6 ใน POCO F5 เป็นยังไงการที่จะ test แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีเราเตอร์ Wi-Fi ที่ปล่อย Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะครับนี่ครับก็จะอยู่ประมาณ590 นะครับนิดๆที่บ้านผมเนี่ยใช้งานกันหลายเครื่องด้วยนะครับ test มามันก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับประมาณ นี่ครับ700นะครับนิดๆ800ไหม760นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Wi-Fi 6 นะต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ทำมาได้ดีนะครับออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับน้ำหนักตัวแค่นี้นะครับ181 กรัมเนี่ยอัดแบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่โคตรเบานะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลยนะแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมได้ลองใช้งานนะครับประมาณ 1 ชั่วโมงนะแบตเตอรี่เนี่ยจาก 100% นะครับลดลงไปประมาณ 20% นะครับประมาณ 20-19% นะครับเรื่องการชาร์จไวนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับ PD 3.0 แล้วก็ Qualcomm Charge 4 นะครับชาร์จไวอยู่ที่ 67 วัตต์นะครับลองชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยประมาณ 49-50 นาทีนะครับถึงจะเต็มนะผมได้ลองชาร์จดูนะครับจากอะแดปเตอร์เดิมนะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว POCO F5 นะครับหลังจากการใช้งานประมาณ 5 เดือนนะครับคือเครื่องนี้เนี่ยผมได้ซื้อมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยนะครับ Pre-order มาเลยนะก็ได้ใช้งานเป็นเครื่องหลักเลยนะครับเครื่องนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบมากนะครับเรื่องน้ำหนักเบานะครับการเล่นเกมแบบลื่นๆนะครับสบายๆนะส่วนเรื่องกล้องอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้เน้นมากนะครับก็เลยพอใช้งานได้นะครับไม่ได้แย่นะถ้าใครกำลังมองหามือถือเล่นเกมนะครับราคาแบบหมื่นนิดๆนะครับบางทีเนี่ยวันโปร 11.11 ที่จะถึงเนี่ยอาจจะเหลือไม่ถึงหมื่นนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมก็แปะลิงก์มาให้แล้วด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับถ้าผมไม่ได้พูดอะไรในการรีวิวไปเนี่ยเพื่อนๆสงสัยเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอกไว้ก่อนนะครับในอนาคตเนี่ยเราจะมี VS กับตัวนี้ด้วยนะครับ